ดราม่าครั้งล่าสุดที่เขาสึกมา
ตอนนั้นก็วางแผนไว้แยะมากที่จะให้ทำงานกับลูกเสร็จแล้วเนี่ยลูกถูกเท
ทีวีพูพี่ปรับทุกอย่างใหม่กลับมามียอดขาย
1.5 ล้าน 1.6 ล้าน
ล้านกว่าเล่ม เป็นประสบการณ์ที่แบบบอยคอต
เขาฟ้องเราในเรื่องที่ไม่น่าจะฟ้องก็ทำให้เขาก็หายจากวงการ ดีค่ะ
ขอบคุณที่พี่ติ๋มให้เกียรติผมมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าแม่ทีวีพูให้เกียรติผม
โอ้โห ยุงนี่ดังมากนะ มาเป็นไอดอลของคนหลายคนที่ว่าออกบริษัทใหญ่ๆแล้วก็มาตั้งต้นตัวเองจากศูนย์ได้ แล้วก็วันนี้ก็ยิ่งใหญ่นะคะมีคนตามแยะมากเลยมีสปอนเซอร์ เราอยู่รอดได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างสบาย
ดราม่าในชีวิตโดยเฉพาะพี่ผมว่าพี่ผ่านดราม่าในชีวิตมามากมายครั้งล่าสุดที่เราเห็นก็คือเกี่ยวกับเจ้าเขาสึกมาผมไม่พาดพิงชื่อนะอันเนี้ยข่าวเล่นกันทุกช่องเลย
เขาบวชมานานแล้วก็เราเองก็เป็นคนที่ เคร่งครัดต่อศาสนาพุทธแล้วก็รู้สึกว่าคนที่บวชเนี่ยคือสุดยอดแห่งกุศลว่าคนธรรมดาทำไม่ได้เขาคือเป็นคนที่เราควรจะกราบไหว้นะก็เลยให้ที่อยู่แต่ว่าก็เขาเป็นคนดังด้วยตอนนั้นก็วางแผนไว้แยะมากที่จะให้ทำงานกับลูกเพราะลูกก็เพิ่งเริ่มเข้ามาดูแลธุรกิจเราก็อยากจะผลักดันลูกด้วยแหละก็บอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็คิดถึงผลประโยชน์ว่าลูกเราก็จะได้เกาะกระแสดังด้วยกันไปแต่แล้วเนี่ยลูกถูกเทเราก็เลยเสียใจมากว่าลูกมาเจอเรื่องอย่างนี้ว่าวงการบันเทิงมันเชื่อถือไม่ได้มันโกหกกันอย่างนี้เหรอมันเพิ่งคุยมันกอดคอกันมันเพิ่งจูบปากกันปุ๊บเดียวเนี่ยนะอยู่ดีเขาก็มาแถลงข่าวว่าเทหมดเลยเราก็เลยเสียใจแล้วเราก็รู้สึกว่าวันนั้นรู้สึกว่าพี่แถลงข่าวพี่เสียงสั่นมากด้วยทั้งที่ผู้นำอย่างเราไม่ควรจะให้ใครเห็นน้ำตา
มากแล้วพี่แบบแล้วพี่ดูอดนอนตอนนั้นนะคนแบบเขามองว่านะเขามองว่าที่ผมถามแทนคนอื่นนะเขามองว่าพี่ติ๋มเนี่ยใช้ความหลงไหล
เสียง ค่ะ
ทิศที่เพิ่งสึกมาก็เลยแบบดูรักดูเอ็นดูเป็นพิเศษ
ก็เอ็นดูกับทุกคนนะกับดาราก็เหมือนกันผู้หญิงส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยคนที่เข้ามาหาพี่แต่พระเนี่ยโอเคก็คิดว่าเขาทำบุญกุศลมา30 ปีเป็นบุคคลซึ่งเราควรจะยกย่องแล้วก็เขามีความดังจริงๆตอนนั้นนะคะแต่เมื่อเขาทำร้ายเราคิดว่านะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาเทงานนะคะเรื่องว่าทำร้ายไม่ทำร้ายเนี่ยก็ต้องไปสู้กันที่ศาลแต่ว่าเขาเทงานลูกเราหมดเลยแล้วเราลงทุนไปแยะมากเราทำสตูใหม่โอ้โหหมดไปหลายล้านเราเช่าช่อง9จ่ายทั้งปีเลยด้วย
นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ผ่านไปแล้วนะครับท้ายเรื่องราวมันมีดราม่านะบนสื่อขึ้นไปแล้วก็มีลงมาเสมอเนาะโอเคสุดท้ายแล้วอยู่ในความดี
ก็พี่ตั้งสติตลอดว่าเราจะไม่ไปทำร้ายใครตั้งสติแล้วก็ตัวเองก็เวลาที่ใครทำร้ายเราก็จะไม่โกรธนานนะมันอาจจะปี๊ดเป็นมนุษย์นะแต่ว่ามันต้องมีสติแล้วก็คิดว่าเราอโหสิเขาเถอะทุกวันนี้ตักบาตรทุกเช้าตอนเช้า หนึ่งรูปทุกเช้าเลยนะคะ
กว่าจะมาสร้างอาณาจักรเป็นเจ้าแม่สื่อเมืองไทยพี่ติ๋มจบอะไรมาถึงมาทำหนังสือ
พี่จบไฟแนนซ์ที่ ABAC มาก็ที่จริงต้องไปทำงานธนาคารเพื่อนๆก็จะไปธนาคารกันหมดเลยเผอิญว่าตอนปี 3 ปี 4เนี่ยเราได้ไปทำงานแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไปทำแผนกบัญชีฝึกงานบริษัทเชลบริษัทแล้วเราไม่ชอบอ่ะมันไม่ได้เจอคนเลยวันนึงมันอยู่กับตัวเลขหรือว่าเป็นเลขาฝรั่งมันก็ได้คุยกับฝรั่งอยู่คนเดียวแล้วนานๆคนจะมาเจอเราอยากจะเปลี่ยนไลน์ไปอยู่ทางด้านการตลาดนะคะก็เลยไปเริ่มต้นที่บริษัทBusiness Time
เป็นนิตยสารแมกกาซีนธุรกิจ
เป็นนิตยเพราะว่าแต่งงานกับต้อยแอกเนอร์แล้วมันเป็นความฝันของเขาเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่วงการวิทยุพอจบมาเสร็จแล้วเนี่ยพ้นจาก Business Time ก็ไปอยู่เนชั่นเป็นผู้จัดการเสร็จแล้วแล้วก็มาอยู่บริษัทโฆษณาชื่อว่า Star Advertising เป็นของเครือโอสถสภา
ยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะ
ยังไม่เจ้าของเลยนะคะและเสร็จแล้วนี่ก็ระหว่างที่สปาเนี่ยเราก็เริ่มทำ job ว่าจัดรายการวิทยุตอนดึกก็เลยได้โอกาสในไปประมูลคลื่นสถานีวิทยุขึ้นมาที่มีทั้งหมด38คลื่นในมือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นใครๆก็เรียกเราว่าเจ้าแม่วงการวิทยุ
เจ้าแม่วงการวิทยุคือยุคแรกๆคือ
ยุคแรกเลยค่ะ
พี่ติ๋ม
ค่ะยุคแรกเลยคนก็เรียกกันอยู่อย่างนี้เพราะว่าเรามี38คลื่น
ที่มีความสามารถด้านไหนทำไมถึงแบบเขาเรียกมาไกลและถูกทางขนาดนี้
พี่ว่ามันไอความสามารถไม่สำคัญเท่ากับความขยันเพราะว่าเราเป็นลูกคนจีนนะคะพ่อแม่ก็จะสอนให้เราเป็นคนขยันเป็นคนอดทนแล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ไอความซื่อสัตย์มันจะทำให้เราเนี่ยมีคนอยากจะคบกับเราไม่ต้องไปซื้อประกันเวลาคบกับเรา <laughs> ก็เลยทำให้เรามีวันนี้เพราะว่าทำบ่อยๆมันจะเก่งเองอะทุกอย่างเราขยันขยันทำ
ทำไมถึงทำนิตยสารพี่
ก็เป็นเพราะว่าต้อยอันเดียวถึงได้มาทำนิตยสารเรามาทำเพราะว่าสานฝันให้เขาให้เขามีอะไรบ้างจะได้มีความในภูมิใจในตัวเองเพราะว่าเป็นนักข่าวธรรมดา
อ๋อพี่ต้อยเป็นนักข่าวธรรมดาที่มาสัมภาษณ์ขออนุญาตนิดนึงนะฮะโอเคเขามาจีบเรา
ที่มาสัมภาษณ์พี่ <laughs> ใช่ ใช่ด้วยการสัมภาษณ์แล้วก็แบบน่าสงสารมากพี่ที่จริงมีไฮโซมีมหาเศรษฐี top 10 ของประเทศไทยเยอะด้วยความสงสารน่ะดูสิสงสารเขาว่าเขาไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีอะไรเลยก็เดทกันครั้งแรกอ่ะเขาฟักสตังค์มามีเงินอยู่แบบไม่ถึง20 บาทอ่ะแล้วชวนพี่ไปกินร้านญี่ปุ่น <laughs> มีไม่มีไม่ถึง20 บาทแล้วเป็นเหรียญเหรียญด้วยนะ
โอ้โหขออนุญาตนะฮะพี่ต้อยผมขออนุญาตครับขออนุญาตแฉพี่นิดนึงนะ ไม่โกรธกันเนาะ
ให้เกิดกันหลังค่ะ
โอเคเป็นเรื่องขำๆละ
ตอนนี้เป็นเรื่องขำมากเลยเขาทำให้พี่แบบสงสารคือเขาอยากจะไปทานข้าวกับเรามากอะนะพยายาม
คนรวยๆลูกคนรวยเยอะแยะมาจีบไม่โดนเจอเหรียญ20แบงค์20มันสงสารมันรู้สึก
สงสารรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วเขามีความตั้งใจมากเลยพยายามตื้อเราที่จะขอทานข้าวสักมื้อหนึ่งปรากฏเรามากับเขาแล้วเขาไม่มีสตังค์จ่าย
น้ำตาไหลเลยแต่คบกัน
ก็เลยตั้งบัดนั้นก็เลยได้คุยกัน แล้วก็เราเองเราคิดว่าเราเจอมาแยะและคนรวยแต่คนแปลกอย่างนี้เราไม่เคยเจอเราเจอแล้วก็เราก็มีสตางค์แล้วตอนนั้นนะคะมันไม่ใช่เป็นมัน
ครับ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับความรักของพี่ละ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ก็ตัดสินใจคบกันนะครับแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกัน
ค่ะ ค่ะแต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีที่จะเซ็ตพอถึงวันออกจริงนะพนักงานหายหมดเลย <laughs> เขาไม่เคยเป็นเจ้าของเนี่ย
อ๋อนี่ก็เป็นนักข่าวเขียนแต่ข่าวไม่เคย manage คนตอนแรกเนี่ยเปิดให้แฟนแล้วก็เราอยู่เบื้องหลังแล้วเห็นยังไงถึงสุดท้ายแล้วต้องมาทำเอง
การจัดรายการที่หนึ่งแล้วเรามีดีเจดังๆเรามารวมกันแล้วก็จัดที่เดียวแล้วกระจายไปทั้งประเทศเราก็กระจายแบบท้องถิ่นทำกันไปซับเราไปบ้างบางแห่งเราก็ไม่ทำเลยเราเก็บเวลา prime time มาทำอะไรเงี้ยปรากฏว่าทำเสร็จแล้วคนมันไม่รับเพราะว่าคนฟังวิทยุเนี่ยเขาต้องการที่
เชื่อของแต่ละที่
ฝนตกวันนี้แต่มันไม่ได้ตกที่กรุงเทพที่คุณเนี่ยน้ำท่วมตรงที่วัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะมันพูดไม่ได้นะคะมันก็เลยมันไม่ได้มันไม่ได้ culture ของแต่ละจังหวัดของเขามันก็เลยพังพินาศเลยก็เจ๊งเลย
ธุรกิจคลื่นวิทยุก็เลย
เจ๊งเลยพี่ก็เลยขายให้เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ตอนนั้นพี่ได้เงินมาแยะมากนะคะได้มาต้อง100
เจ๊งเลยอ่ะพี่
กว่าล้านในยุคนั้น
มีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งมาทุ่มเทกับแมกกาซีน
กับแบบนี้โอ้โหรวย
ข่าวนี้แหละไอ้ที่เป็นไฮไลท์ของผมกลับมาตอนนั้นคือทีวีพูลยังไม่เป็นเนื้อเป็นหนัง
อย่างเลยโอ้โหยังขาดทุนอยู่เลยค่ะยังขาดทุนตลอดนะก็พี่ก็กลับมาแล้วก็มาปรับนะให้ทีวีพูลมันดู image ก็คือต้องเป็นสายกาวต้องเป็นภาษาอังกฤษต้องเป็นกระดาษอาร์ตดูแล้วมันดูแพงอ่ะดูเหมือนหนังสือเมืองนอกอ่ะไม่นั้นนะหนังสือบันเทิงมีแต่คนใช้อ่าน
เมื่อก่อนนี้เป็นยังไงลองหนังสือบันเทิงสมัยก่อนความจำผมคือเป็นแบบหนังสือแมกกาซีนแบบบางๆเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นกุลสตรีเนาะมีความเก่านิดนึง
ค่ะ เขาจะเน้นเรื่องหนังที่จริงอย่ามาพูดเรื่องทีวีดาราทีวีนี่กระจอกมากต้องเป็นดาราหนังถือว่าเป็นดาราเรียกว่าดาราจอเงิน
อ๋อเมื่อก่อนจะมีจอเงินกับจอแก้ว
กระจอแก้วใช่ค่ะ
คนจะโฟกัสจอเงินก็คือหนัง
จอเงินเสียเงินซื้อพวกนั้นเขาก็ทำยอดได้ดีตอนที่พี่เกิดเนี่ยพี่เช็คตลาดเนี่ยนะดาราภาพยนตร์บันเทิงเนี่ยขายต่อฉบับต่ออาทิตย์เนี่ยนะก็ประมาณ 300,000 แต่พี่ออก 3,000 อ่ะพี่ยังไม่หมดเลยอ่ะพี่พิมพ์ฉบับแรกอ่ะ 3,000 อ่ะเคยเล่าให้เบิร์ตฟังนะเบิร์ตบอกสงสารพี่จังเลย
จริงๆนะคนอื่นเขาขาย 300,000 ขายหมดเกลี้ยงของเราทีวีพูลยุคแรกออก 3,000 เล่มเอง
3,000 ยังไม่นั่นเลยอ่ะยังขายไม่ได้เลยอ่ะนะโอ้โห
โหน้ำตาจะไหลเอาตรงนะพี่เบิร์ดเขาบอกว่าไงฮะพี่เบิร์ด
เนี่ยเขาบอกว่าสงสารพี่จังเลย คนเรามันก็ถึงว่าอาศัยที่ว่าเราอึดแล้วก็เราอดทนนะอดทนทำก็หาข้อที่มันไม่ดีนะคะในเมื่อเขาจับตลาดหนังนะคะเราต้องให้ชัดว่าเป็นตลาดทีวีของพี่ถึงชื่อว่าทีวีพูแต่ขนาดนี้เราก็ยังเพราะทีวีคนไม่รู้จักเลยอ่ะ
สมัยก่อนไม่รู้จักนะเดี๋ยวนี้รู้จักแล้ว
ไม่รู้จัก ก็เดี๋ยวนี้รู้จักหมดก็หนังสือพี่นี่แหละเริ่มที่จะเอาผู้บริหารเพราะว่าเชิดชูเขาขึ้นมาเขาก็จะสู้กันแบบโอ้โหหมัดต่อหมัดกันนะดาราก็สู้กันเราก็เขียนเรื่องดาราทีวีเขาก็เขียนเรื่องหนังใช่ไหมแต่จริงๆตลาดทีวีมันน่าจะใหญ่กว่าแต่ว่าคนไปมองว่าตลาดหนังเนี่ยต้องซื้อคือมี image อะมีแบบคุณต้องจ่ายอะถึงจะไปดูได้อันนี้มันของฟรีของฟรีไม่มีค่าเพราะพี่
ว่าตรงนี้คอนเทนต์เต็มไปหมดเลยไม่มีใครจับ
ใช่ กลับมาตอนปีที่7ทีนี้หูรุยกันมันจริงๆจังเลย2 ปีเนี่ยโอ้โหทีนี้พี่ทำกำไรแบบระเบิดระเบิงเลย
จากขายเดือนละ 3,000 เล่มเป็น
จะเป็น 300,000 กว่าต่อวีคนะคะก็ปรับรูปลักษณ์หมด
ทีวีพูลพี่ปรับทุกอย่างใหม่กลับมามียอดขาย 300,000 ฉบับ4 สัปดาห์ต่อเดือนก็คูณไปล้านกว่าเล่มล้านกว่าเล่ม
ค่ะ ล้าน ล้าน 2 ถึงล้าน 5 ล้าน 6ทุกเดือนนะคะ
โอ้โหพีคมาก
แล้วแต่ยอดพีคมากโอ้โหแบบลงพิมพ์พี่เนี่ยไม่มีที่วางเลยทำงาน24 ชั่วโมงเครื่องจักรทั้งหมด8 ตัว
สมัยก่อนพี่ขยันมากใช่ไหมฮะ
ขยันมาก
ขยันมาก
ไม่เคยกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน
ทำงานแต่8 โมงเช้ารู้ว่าขยันคือรายได้
มันคือประสบการณ์ด้วย
นักข่าวทีมงานกี่คนนะตอนนั้น
ทับข่าวไม่ค่อยแยะ
นักข่าวไม่ค่อยแยะพี่เขียนเองด้วยไหม
เขียนด้วยต้อยเขียนด้วยนะคะเขียนกันทุกคนเลยค่ะทุกคนก็ฝึกให้เป็นนักเขียนนักข่าวประมาณสักก็แยกกับวันนี้นะเมื่อก่อนนี้มันเป็นแบบแอนะล็อกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหาข่าวเราก็อาจจะยากกว่าวันนี้วันนี้เลยน้อยลงมาก
ครับ ครับ
ที่จริงมันก็จะมีนักข่าวประจำช่องนะคะเราก็จะแบ่งเลยช่อง3คนนึงช่อง7คนนึงเรื่องสายเพลงคนนึงอะไรเงี้ยค่ะช่อง9กับช่องอื่นๆที่มันเรตติ้งน้อยๆอ่ะก็รวม
สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะทำสายไหนสมมติว่าผมอยู่แกรมมี่ก็จะมีนักข่าวคนหนึ่งดูแลสายค่ายเพลงแกรมมี่
เพลง
RS อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็มีนักข่าวแยกไปช่อง3ดาราช่อง 3ดาราช่อง7
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ต้องสนิทรู้ลึกหมดทุกคนรู้จักตั้งแต่ผู้จัดมาพี่สอนทุกคนน่ะเคล็ดลับที่เราได้ข่าวหรือต้องมีดาราที่เราสนิทมากเนี่ยอย่างน้อย5คนอยู่ในมือ
ผมมาสมัครแล้วผมเป็นนักข่าวช่องพี่ต้องหนึ่งเลยต้องมีดาราที่เราสนิทมากสนิทเหมือนเป็นเพื่อนเลย
ค่ะ ใช่เหมือนเพื่อนเลยคือมาวันแรกยังไม่มีแต่คุณต้องทำให้ได้5คนนี้
ไม่งั้นอยู่ทีพูไม่ได้
ถามอะไร อยู่ไม่ได้คุณสามารถโทรศัพท์หาเขาได้คุณต้องสามารถรู้จากบ้านเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเข้าไปคุยกับแม่เขาได้เบิร์ดนี่นะปางปิกมี่โอ้เข้าไปสนิทกับแม่เบิร์ดมากเลยนะคุณแม่เบิร์ดนี่เล่าให้ปางฟังละเอียดหมดเลยเรื่องเบิร์ดเนี่ยแล้วบอกอย่าไปบอกลูกนะ
อยากไปบอกนะคือเรื่องบางเรื่องมันออกสื่อไม่ได้คือเอาตรงนะเราจะต้องมีจรรยาบรรณเนาะโอเคบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่อง
อย่าไปบอก ค่ะ
private เนาะอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนที่ผมเสพผมจำได้ท่านที่เป็นสารเกี่ยวกับบันเทิงดาราจะต้องเอา
ค่ะ
negative มานำแฉเรื่องร้ายๆเอาเรื่องใต้เตียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่บอกว่ามีแต่ว่าต้องมีอันนี้ด้วยต้องมี positive ด้วย
ต้องเอา positive แยะเลยไอ้ตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นอักษรย่อไม่นั้นก็ถูกฟ้องอีกอะกมลชนกกับเบิร์ดธงชัยอะจากคู่กับเราแค่เอาจดหมายที่คนเขียนมาด้วยความรู้สึกว่าไม่มีใครจะมาเทียบเทียมคู่เคียงกับเบิร์ดธงชัยได้เอามาลงในนิตยสารเราเท่านั้นอะเราถูกฟ้องเพราะว่ากวางอะเขาก็เสียใจว่าคิดว่าเรา mock up ขึ้นมาจดหมายแต่มันจริงเลยมันแย่มากเลย
ห้ามใครมายุ่งกับพี่เบิร์ดเขาเรียกว่าแฟนๆรักพี่เบิร์ดหวงพระเอกคนนี้มาก
รัก หวงมากเลยแต่ตอนนี้รักกันมากนะคะเขาก็เสียใจเพราะเขาก็ไม่เคยเขาก็เข้ามาวงการเป็นเด็กเรียบร้อยอ่ะเพราะเขาสองคนเขาดังมากด้วยแล้วเราไปทะเลาะกับเขาอ่ะโอ้โหเรามีแต่แพ้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าเบิร์ดไม่เป็นไรเราไม่ได้ทะเลาะกับเบิร์ดเบิร์ดยังรักกันแต่ว่ากวางอ่ะเขาโกรธมากแล้วก็เราว่าไม่พูดกันต้องโอ้ย6-7
เป็นดราม่า กับพี่เบิร์ด
ปีมาคะ
ไม่พูดกันเลย
กวางไม่พูดกันเลยเรื่องที่เคยรักกันเคยมาถ่ายปกแล้วไม่พูดกันเพราะไอ้ตรงนี้แล้วก็ฟ้องศาลด้วยสุดท้ายนะกวางเจอกับพี่ที่ศาลเข้ามากอดเลยบอกว่าพี่เราเลิกแล้วต่อกันเถอะเพราะว่ากวางก็เหนื่อยมากแล้วจริงเราคิดถึงพี่อยู่ตลอดอยากจะไปหาเหมือนเดิมแล้วก็เชื่อว่าพี่ก็ยังรักกวางอยู่นั้นก็เลยร้องไห้กันใหญ่เลย <laughs> นะคะแล้วก็เลยวันนี้รักกันมากเลยนะคะ
เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
เกลียใจกันนะคะ
มีดาราคนไหนที่แบบว่าแตะต้องไม่ได้ไหมพี่ติ๋มห้ามทำข่าวไหมแฉไม่ได้
ของเบิร์ดนี่ก็แน่นอนถ้าแตะนี่แฟนคลับเขาเอาเราตายอันนี้ก็ถือว่าเขาขึ้นอยู่บนหิ้งเลยนะเขาเป็นคนระวังพี่ยังว่าหาคนอย่างเบิร์ดไม่มีอ่ะยังบอกกับเลยหาได้ยังไงคนอย่างนี้เขามีวินัยมากเขายอมที่จะขังตัวเองอยู่ในบ้านใบไม้เขาอะมีใครจะยอมอย่างเขาบ้าง คนเรามันต้องอยากจะออกไปลื่นเริงไปเจอปาร์ตี้กับคนอะไรนี่ไม่มันขังตัวเองออกกำลังกายเล่นฟิตเนสอยู่ในบ้านวันๆอยู่แค่นั้นน่ะเต้นซ้อมเต้นชีวิตเหมือนขังตัวเองแล้วก็ห้างก็เดินไม่ได้ที่ไม่มีคนกรี๊ดนี่เป็นเรื่องแล้วนี่เล็กพูดกับพี่เองนะ
เป็นประสบการณ์ที่แบบบอยคอต
บอยคอตก็คือเขาฟ้องเราในเรื่องที่ไม่น่าจะฟ้องเราเชียร์เขาเยอะแยะเลยมันอ่านข่าวมันเขียนหนังสือมันก็ต้องมีพลาดแล้วก็ฟ้องในเรื่องที่ไม่น่าจะฟ้องเราก็เลยบอกว่าการที่เขาฟ้องเราแสดงเขามีจิตที่ bias กับเราคือไม่ยุติธรรมกับเราเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราอย่าเขียนข่าวเขาเราก็หยุดการเขียนข่าวก็มีแล้วก็เลิกเขียนข่าวก็ทำให้เขาก็หายจากวงการ
เข้ามาแล้วจะอยู่ได้ยาวๆต้องมีอะไรบ้างพี่ติ๋ม
จะอยู่ได้ยาวก็ต้องฝึกความสามารถตัวเองก่อนละอย่าไปคิดว่าความสามารถมันเกิดขึ้นจากพรสวรรค์ต้องฝึกตัวเองจนกระทั่งเป็นเกาหลีที่มันดูเก่งมากเพราะว่าเต้นตลอดเลยฝึกตัวเองพี่เชื่อว่าเบิร์ดเก่งอย่างนี้ก็เบิร์ดก็เต้นทุกวันนะคะก็ฝึกตัวเองมันอยู่ที่ความสามารถตัวเองแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คืออย่างเช่นว่าเราก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ไปทะเลาะก็ไปทั่วไปที่ไหนก็เป็นปัญหาเมืองไทยต้องมี connection พี่ว่าพี่มี connection สูงมาก
นี่คือผู้หญิงที่มี connection ผมว่าในมือถือพี่หนึ่งดาราคลังของ database ของดารานะสองคนรวยคนเก่งอยู่ในเบอร์มือถือพี่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือแบบ asset ที่ยิ่งใหญ่มากผมถามว่า
ค่ะ
connection เหล่านี้พี่ต้องเป็นคนยังไงถึงจะมี connection แบบนี้
ก็จริงใจกับเขานะคะขณะที่คนเดินเข้ามาหาเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เดือดร้อนนะคนที่มาหาเราไม่ใช่เป็นคนที่มีความสุขเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนประจำกันแต่คนที่เดินเข้ามาเนี่ยเพราะเขาเดือดร้อนถึงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเอาความเดือดร้อนเขาแล้วไปหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนเขาตั้งท้องแล้วต้องไปหาพี่ติ๋มดาราจะบอกว่าจะทำยังไง
จริงเหรอมีดาราบางคนเขาท้อง
ใช่เป็นนางเอกเนี่ยทำยังไงเราท้องแล้วอ่ะต้องมาหาพี่
พี่ติ๋มให้คำแนะนำเขา
ต้องให้คำแนะนำสิ่งแรกก็บอกว่าอย่าทำแท้งเราจะหลบตัวไปอยู่เมืองนอกไหม เดี๋ยวพี่จะหาที่อยู่ให้
โอ้โหไม่ใช่แค่คำแนะนำนะเนี่ยอันนี้คือ support เลยนะเคยมีแบบนี้แล้วหลายคนคนเราพลาดพลั้งได้นะครับขออนุญาตเราไม่ได้เอ่ยชื่ออยู่แล้วผมเพิ่งรู้นะพี่ติ๋มไม่พูดเรื่องนี้บางคนเขาท้องในขณะอาชีพเขาต้องเต้นกินรำกินสมัยก่อนเนี่ยคือจบเลยนะถ้าเป็นนางเอกอยู่คำถามสุดท้ายละเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่เขาเจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้พี่ติ๋มแล้วเขาคลำทางอยู่เป็นเศรษฐีเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงเขาควรจะเริ่มต้นยังไงพี่ติ๋ม
คนเรา พี่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเป็นเศรษฐีง่ายมากเลยนะคะมันมีโอกาสไม่ว่ารวยหรือจนให้เข้ามาศึกษาเรื่องออนไลน์นะคะออนไลน์เนี่ยเป็นทางรุ่ง
นี่ขนาดพี่ติ๋มอายุ67แล้วนะ
พี่เริ่มเล่นได้เดือนนี้แล้วพี่เลยรู้ว่ามันไม่ได้ยากเลยแต่เราจะไปปิดตัวเองว่าโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปพูดตัวเองว่าซ้ำตัวเองว่ามันไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เด็กก็สบายมากดาราเล่นโซเชียลกันทุกคนเมื่อก่อนการหาข่าวนี่ต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลต้องไปตีซี้กับแม่บ้านที่โรงพยาบาลเฝ้าโซเชียลเขาอย่างเดียวแล้วคิดประเด็นให้เป็นคนนี้มีประเด็นต้องคิดแล้วว่าคู่กัดของเขาคือใครคู่รักเขาคือตาม3คนเนี่ยกี่คนล่ะที่มันเกี่ยวข้องคำว่าจับประเด็นให้ได้แล้วก็มาเขียนละตอนนี้ถ่ายชุดว่ายน้ำอ่ะ200,000
จับประเด็น
บาทค่าตัวเดี๋ยวนี้เขาถ่ายกันฟรีๆลงตัวเอง
เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายลง IG
แล้วไปหาช่างแต่งหน้าเองจ่ายอีก 6,000 จ่ายค่าแต่งหน้าเองด้วยเราเมื่อก่อนเราต้องจ่ายค่าแต่งหน้าต้องอะไรทุกอย่าง
ต้องมีสตูดิโอกว่าจะได้ภาพแบบนั้น
ใช่แล้วค่าตัวเนี่ย200,000แต่ถ่ายชุดว่ายน้ำขึ้นปกเนี่ย เดี๋ยวนี้ขันถ่ายกันว่อนทุกคนเลยเนี่ยหยิบมาเลยเอามาเล่นในโซเชียลเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสมากเลยให้เราลุกขึ้นมาเป็นนักข่าวที่เก่งก็ได้เป็นสำนักข่าวก็ได้จะมาเป็นเจ้าของรายการก็ได้ขึ้น YouTube ขึ้น Facebook ขึ้นอะไรได้หมดเลยโซเชียลมีตั้งหลายแพลตฟอร์มให้เราเล่น